ค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะคะมีความสำคัญมากคิดว่าเช้านี้ทุกท่านคงจะไปที่วัดกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไปทำบุญตักบาตรถวายขันข้าวเรียบร้อยนะคะถวายเทียนพรรษาถวายผ้าน้ำฝนเรียบร้อยหมดนะคะวันนี้ก็คือคัก แล้วก็เป็นบุญอีกครั้งหนึ่งของเรานะคะที่ได้มาเจอกันในกิจกรรมที่เป็นการ สะสมพลังจิตให้แก่ตัวเราเองนะคะหลายท่านยังไม่เมื่อมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะหลายท่านแนะนำมาเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรอย่างแท้จริงนะคะท่านจะพบว่าสิ่งที่ จะพบเจอนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ มันเป็นกำไรของชีวิตนะคะแล้วก็จะพิจารณาเกี่ยวกับ
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ชามิ
อาจาริโย
อาจาริโย
เม ภันเต
เม ภันเต
โหหิ
โหหิ
อายสมะโต
อายสมะโต
วิสา
เป็นนักศึกษาวิทิสาสมาธิพรรษาที่สอง อันนี้เป็น เป็นพรรษาที่สองปีที่สองนะครับปีที่ผ่านมานั้นมีจำนวนสามสิบแปดคนถ้าจำไม่ผิดนะ มีสามสิบแปด ในปีนี้เกินไหมสามสิบแปดเห็นในไลน์เหลือสามสิบหก ก็เข้าใจว่าจะออกไปสักสามสี่ท่าน นะครับในใน รุ่นนี้ ใช่ไหมในรุ่นนี้ขณะนี้มียอดทั้งหมดแปดสิบแปดท่าน
แปดสิบสาม แปดสิบ
แปดสิบแปดท่าน เอ่อเข้าใจว่าน่าจะเกินเก้าสิบ นะเข้าใจว่าจะเกินเก้าสิบ เอ่อปีที่ผ่านมา
นั่นคืออารมณ์เป็นความรู้สึกนึกคิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันมีทั้งประโยชน์ทั้งมีทั้งโทษสำหรับตัวเราและมนุษยชาติด้วยนะคะ ตัวที่ก่ออารมณ์เขาเรียกว่ากิเลส
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น
ก็คือความรัก
จะสร้างพลังจิตนี้
โลภโกรธหลง
ให้สูงยิ่งขึ้น
ตัวนี้แหละที่เป็นต้นเหตุของอารมณ์ของเราที่มันมีอยู่นี่แหละ
ผู้ที่ไม่ได้ ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง
ถ้าเราไม่มีรักโลภโกรธหลงอยู่เราไม่มีอารมณ์
มีแต่ใช้
ความนึกความคิด
ใช่ไหมคะเราจะไม่มีอารมณ์เรียกว่า
พร้อมไปด้วย
ตัวนี้เรียกว่ากิเลสหรือว่า
อาสวะกิเลส
พระอาจารย์หลวงพ่อเรียกว่าจุดดำที่จิตใจของเราเป็น
มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น
เป็นตัวต้นเหตุนะคะ
ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น
ทำให้
แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการค่วบคุมที่ถูกต้อง
เย็น ห้านาทีแต ถ้าสมมุติว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเราไม่ว่าง
ก็เป็นโอกาส ของพวกกิเลส
นะคะเราไม่ว่าง เราก็สามารถที่จะหา
ทำให้ ต้อง ประกอบกับบาป
หาเวลาไหนก็ได้ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องตามเวลานี้เนาะหาเวลาไหนก็ได้ทำเพื่อที่จะ
ทำ สิ่งที่ไม่ดี
ให้ได้นะวันละกี่ครั้งคะ สามครั้งนะครั้งละห้านาที
ห้านาที
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ กราบนมัสการพระอาจารย์
สามเดือนเจอกันใหม่